สวัสดีครับ จากร้าน AJ Solar Cell อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูการเดินระบบไฟนะครับ ในอาคารนะครับ อาคารพาณิชย์นะครับนะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ เดินระบบไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟบ้านหรือโซลาร์เซลล์นะครับ เรามีช่างมืออาชีพนะครับ เดินไฟได้มาตรฐานแบบนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวพาไปดูตู้ control ตัวนี้มันจะเป็นระบบใหญ่นิดนึงครับผมแบ่งโซนกันนะครับ ก็มีทั้งระบบไฟระบบอินเทอร์เน็ตปลั๊กพ่วงนะครับ อ่า นี่คือตู้ control นะครับ อันนี้เป็นตู้ control เป็นระบบใหญ่นะครับนะครับ งานแบบนี้ก็รับทำเช่นกันนะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ถ้าเป็นระบบไฟบ้านก็ถ้าเป็นของด้วยแรงด้วยก็ประมาณจุดละ สี่ร้อย บาทนะครับ ก็ต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งห่างกันเฉลี่ยแล้วไม่เกิน ห้า เมตรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งครับ ไม่ใช่ว่าอีกจุดหนึ่งอยู่หน้าบ้านอีกจุดหนึ่งอยู่หลังบ้านอย่างนี้นะครับ แต่เฉลี่ยแล้วครับดูก็ประมาณจุดละ สี่ร้อย ถ้าเกิดเจ้าของบ้านซื้อซื้อของให้ก็จุดละ สองร้อย ครับนะครับเอาแต่ค่าแรงนะครับ หรือถ้าเป็นทั้งอุปกรณ์ก็จุดเฉลี่ยแล้วจุดละ สี่ร้อย ครับ ทีนี้อีกงานหนึ่งครับเป็นป้ายฟิวบอร์ดขนาดใหญ่นะครับ เป็นป้ายที่ทำจาก composite นะครับ composite รับประกันถึง สิบ ปีนะครับ ก็จะมีเกรดของมันนะครับเนี่ยเป็นป้ายวิวบอร์ดแบบนี้นะครับ กรณีที่อยากทำป้ายใหญ่ๆนะครับ นี่คือโครงสร้างของป้ายนะครับ ให้ดูขนาดเหล็กก่อนครับ นี่ไปดูด้านหน้านะครับ ไปดูด้านหน้าของป้ายนิดนึงครับ ครับ เป็นป้ายวิวบอร์ดขนาดใหญ่ครับนู่นครับ สูงขึ้นไปแล้วก็ติดตัวอักษรอย่างเงี้ยครับตารางเมตรหนึ่งก็อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ ก็แล้วแต่เกรด ขอดูหน้างานแล้วก็สามารถโทรมาคุยปรึกษาได้นะครับ ตัวนี้รับประกันถึง สิบ ปีเลยนะครับ ป้ายวิวบอร์ดแบบนี้ครับ สีพื้นนี่มันมีทุกสีนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะสีส้มนะ จะเป็นลายไม้ลายหินมีหมดนะครับ พร้อมทั้งโครงสร้างนะครับ โครงสร้างขนาดใหญ่มหึมา ในกรณีที่อยากจะทำป้ายใหญ่ๆแบบนี้นะครับ สนใจสอบถามติดต่อได้ครับ AJ Solar Cell ทำทุกอย่าง โอเค ระบบไฟ ระบบโซล่าเซลล์ ระบบปั๊มน้ำนะครับ รวมทั้งป้ายวิวบอร์ดนะครับ รวมทั้งป้ายวิวบอร์ดขนาดใหญ่ๆนะครับ อันนี้เป็นไซต์ไซต์ก่อสร้างอยู่นะครับ เป็นไซต์งาน โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ